สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ยินดีต้อนรับสู่วิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 วันนี้คุณครูจะพาไปเรียนเรื่องการพูดสรุปความจากการฟังและดู ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยนะคะ และจุดประสงค์การเรียนรู้ของชั่วโมงนี้ก็คือ นักเรียนจะต้องบอกหลักการพูดสรุปความจากการฟังและดูได้ และนักเรียนจะต้องพูดสรุปความจากการฟังและการดูได้ค่ะ สำหรับอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในชั่วโมงนี้ก็คือ หนังสือภาษาไทยป.4 เล่มสีส้มเล่มนี้ค่ะ เปิดไปที่หน้า 168 เพราะว่าเดี๋ยววันนี้เราจะต้องดูวิดีโอไปด้วยและก็ลงมือทำไปเลยนะคะ นักเรียนเตรียมขึ้นมาเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูคำนิยามของการพูดสรุปความจากการฟังและดูกันก่อนนะคะ การพูดสรุปความจากการฟังและดูนั้น เป็นการสรุปความคิดหรือสาระสำคัญของเรื่องที่เราฟังหรือเราดู เป็นข้อความสั้นๆ ผู้สรุปเรื่องจะต้องฟังหรือดูอย่างตั้งใจ ฟังเรื่องให้จบ จับสาระสำคัญของเรื่องให้ได้ แล้วสรุปด้วยคำพูดของตนเอง โดยที่ไม่ต้องลงรายละเอียดมากมายนักนะคะ หลักการของการพูดสรุปความจากการฟังและดูค่ะ อย่างแรกเลยเราจะต้องรู้ว่าเราฟังหรือเราดูเรื่องอะไร และต่อไปก็คือเราจะต้องจับสาระสำคัญของเรื่องได้ ว่าสาระสำคัญของเรื่องนั้นคืออะไร และข้อสุดท้ายก็คือ ประโยชน์ที่เราได้รับจากการฟังและดูเรื่องนี้คืออะไรค่ะ และต่อไปคุณครูจะพาไปดูตัวอย่างในการพูดสรุปความจากการฟังและดูนะคะ วิดีโอที่คุณครูนำมาให้ดูเป็นตัวอย่างนี้นะคะ มาจาก YouTube มาจากช่องสารคดีมีชีวิต PSI สารดี 99 นะคะ ชื่อวิดีโอชื่อว่า สารคดีอาณาจักรปวกของช่อง PSI สารดี 99 สารคดีรายการสารคดีมีชีวิต เดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาพร้อมกันเลยค่ะ
แต่หนึ่งในสัตว์ที่สำคัญที่สุดในทุ่งหญ้าทั่วโลก ตัวเล็กกว่ามาก ที่นี่ในอเมริกาใต้ หลักฐานของความสำเร็จมองเห็นได้ทั่วทั้งเซราโด ปลวกนั่นเอง มีปลวกกว่า 2,500 สายพันธุ์ และนิคมหนึ่งมีปลวกได้มากถึง 2 ล้านตัวทีเดียว แต่พวกมันเป็นหนี้ความรุ่งเรืองนี้ต่อความสัมพันธ์ที่เรามองไม่เห็น ปลวกกินหญ้าแห้ง ย่อยยากและมีไนโตรเจนน้อยมาก จนมีสัตว์ไม่กี่ชนิดที่กินได้ แต่ปลวกก็มีอาวุธลับ แบคทีเรียในลำไส้ของพวกมัน แบคทีเรียบางชนิด ย่อยหญ้าที่แข็งเหมือนไม้เหล่านี้ให้เป็นสิ่งที่ย่อยได้ แบคทีเรียชนิดอื่นในลำไส้ของพวกมันสามารถดูดซึมไนโตรเจนจากอากาศ และเปลี่ยนมาเป็นสารประกอบไนโตรเจนที่ปลวกสามารถใช้ในการสร้างโปรตีนได้ การทำงานของแบคทีเรียหมายความว่าจอมปลวกก็คือจุดที่มีไนโตรเจนสูง และสัตว์อื่นๆรู้ว่านี่คืออาหารที่อุดมไปด้วยสารอาหาร เหมือนตัวกินมดยักษ์ตัวนี้ สายตาของมันไม่ดีนัก มันจึงใช้จมูกที่น่าอัศจรรย์ในการดมกลิ่นอาหารเย็นของมัน แม้มันจะมีชื่อแบบนี้ในบางพื้นที่ตัวกินมดยักษ์ก็ไม่กินอะไรเลยนอกจากปลวก จอมปลวกนี้แข็งแกร่งอย่างน่าทึ่ง แต่ตัวกินมดยักษ์มีอาวุธที่ดี กรงเล็บนี้ใช้เพื่อป้องกันตัวเช่นกัน เมื่อถูกโจมตีตัวกินมดจะชูขาหน้าขึ้นยืนด้วยขาหลังและสะบัดอาวุธคมกริบเหล่านั้น ตอนนี้ภายในจอมปลวก มันใช้ลิ้นของมันซึ่งยาวกว่า 50 เซนติเมตร และเต็มไปด้วยน้ำลายเหนียวหนึบ มันตวัดลิ้นเข้าและออกราวๆ 150 ครั้งต่อนาที และจะกินปลวกได้ถึง 35,000 ตัวต่อวัน วัดจากน้ำหนัก ปลวกเป็นหนึ่งในสารอาหารที่อุดมโปรตีนมากที่สุดที่หาได้ในทุ่งหญ้า แมลงตัวเล็กๆเหล่านี้มีโปรตีนมากกว่าถั่ว ลูกนัทหรือว่าเนื้อไก่ ดังนั้นพวกมันหล่อเลี้ยงสัตว์ใหญ่อย่างตัวกินมดยักษ์ได้
PSI สารดีช่อง 99 ช่องสารคดีมีชีวิต รับชมผ่านจานดาวเทียมและแอปพลิเคชัน Fixit
ต่อไปเป็นตัวอย่างการพูดสรุปความจากการฟังและดูนะคะ แต่อันนี้เป็นวิดีโอใน YouTube ในหนังสือของเราเนี่ยเขาให้ใส่วันที่เรื่องที่เราดูเนี่ยฉายทางโทรทัศน์ด้วยนะ ดังนั้นคุณครูก็เลยเอาวันที่ทางช่องเนี่ยอัปโหลดลงที่ YouTube นะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ รายการสารคดีมีชีวิต เรื่องอาณาจักรปลวก จากช่องสารคดีมีชีวิต PSI สารดี 99 วันที่ 29 เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2564 เวลาไม่ระบุนะคะ เราก็ใส่เครื่องหมายขีดไป สาระสำคัญของเรื่องคือ ในอเมริกาใต้มีปลวกถึง 2,500 สายพันธุ์ และในรังอาจมีปลวกมากถึง 2 ล้านตัว พวกมันกินหญ้าแห้งและไม้ โดยมีแบคทีเรียในลำไส้ช่วยย่อยไม้ ปลวกมีโปรตีนสูง พวกมันเป็นอาหารของสัตว์ต่างๆ เช่น ตัวกินมด ประโยชน์ที่ได้รับคือ ได้รับความรู้เรื่องชีวิตของปลวกค่ะ ดูตัวอย่างไปแล้วไม่ยากเลยใช่ไหมคะ หลักๆใหญ่ๆก็คือ นักเรียนจะต้องรู้ว่าเราฟังหรือเราดูเรื่องอะไรอยู่ และสาระสำคัญของเรื่องคืออะไร เราต้องจับใจความสำคัญของเรื่องให้ได้ จากนั้นก็มาสรุปสั้นๆเป็นภาษาของตนเอง และสุดท้ายก็คือเราจะต้องทราบว่าประโยชน์ที่ได้รับจากการฟังเรื่องนี้คืออะไรค่ะ และต่อไปก็ถึงการบ้านของนักเรียนนะคะ วันนี้คุณครูให้ทำเล่มสีส้ม หน้า 2568 คุณครูจะให้ดูวิดีโอเรื่องฟัวกราคืออะไรและทำไมควรหยุดกินตับห่าน จากนั้นเป็นหน้าที่ของนักเรียนที่จะต้องสรุปความจากการฟังและดูนะคะ แต่วันนี้คุณครูไม่ได้ให้พูดนะ คุณครูให้เขียนลงในเล่มสีส้มนะคะ หวังว่าทุกคนคงจะทำได้นะคะ สำหรับชั่วโมงภาษาไทยวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ คุณครูขอลาไปก่อน พบกันใหม่ชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ในวิดีโอวันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับอาหารไฮโซ ฟัวกราหรือว่าตับห่านนั่นเอง ฟัวกราคืออะไร ทำไมมันถึงมีราคาสูงและนิยมกันในร้านอาหารระดับสูง แล้วพอเราก็จะจบด้วยข้อโต้แย้งเกี่ยวกับฟัวกราทำไมหลายประเทศนั้นถึงเริ่มแบนการผลิตและก็การบริโภคฟัวกรา มาดูกันดีกว่าครับ ฟัวกรานั้นเป็นคำที่มาจากภาษาฝรั่งเศสที่แปลว่าตับอ้วน ฟัวจะแปลว่าตับ และกราก็แปลว่าอ้วน แล้วฟัวกราคืออะไร มันก็คือตับเป็ดหรือว่าตับห่านที่มีไขมันสูงนั่นเอง ฟัวกราส่วนมากจะทำมาจากตับห่าน ตับห่านนั้นจะมีเนื้อครีมมี่ ครีม นุ่ม มากกว่าตับเป็ด ซึ่งจะมีเนื้อที่ตึงและแห้งกว่า แล้วฟัวกรานั้นถูกค้นพบยังไง มันมีหลักฐานที่บอกว่าฟัวกรานั้นถูกค้นพบมา 4,000 กว่าปีแล้วในอารยธรรมอียิปต์ คนอียิปต์เขาสังเกตว่าตอนที่นกเช่นกับเป็ดและก็ห่านกำลังจะทำการอพยพ นกชนิดนี้จะกินอาหารมากที่สุดที่จะกินได้ มันจะได้มีพลังงานในการบินระยะไกล แล้วตอนที่เป็ดหรือว่าห่านนั้นกินอาหารในปริมาณสูง อวัยวะเช่นกับตับก็จะดูดไขมันแล้วก็พองขึ้นมา แต่ว่าทั้งโลกจะไม่รู้จักฟัวกราจริงๆจนกว่าปี 1779 ในประเทศฝรั่งเศส พ่อครัวชื่อดังจอห์นโจเซฟคลาสที่หลายคนถือว่าเป็นเจ้าพ่อของอาหารฝรั่งเศส ได้ลองเอาตับห่านที่อ้วนไปทอดดู แล้วหลังจากเขาได้กินมันและสังเกตว่ามันมีรสที่สุดยอดเลย เขาก็เอามันไปเสิร์ฟให้กับกษัตริย์ของฝรั่งเศสหลุยส์ที่ 16 หลังจากหลุยส์ที่ 16 ได้ชิมรสฟัวกราและมีความประทับใจ เขาก็จะมอบที่ดินที่ใหญ่อันหนึ่งให้จอห์นโจเซฟคลาสแล้วก็ปืนพก 20 กระบอกเป็นรางวัล แล้วทำไมมันถึงมีการโต้เถียงเกี่ยวกับฟัวกรา มันก็เกี่ยวกับการผลิตของฟอร์กราแหละครับ ทุกๆปีในช่วงฤดูหนาว นกเช่นกับเป็ดและก็ห่านก็จะอพยพจากที่ที่มีอุณหภูมิเย็นไปสู่ที่ที่มีอุณหภูมิร้อน แล้วในช่วงเวลานี้ก็คือช่วงเวลาที่เป็ดและก็ห่านจะอ้วนพอที่จะสามารถทำฟอร์กราได้ แล้วปัญหาก็คือถ้าพวกเราต้องมานั่งรอช่วงเวลานี้ปีละครั้ง ฟอร์กรามันก็จะไม่พอเสิร์ฟคนทั่วโลก เลยวิธีที่ฟาร์มจะผลิตฟอร์กราทั้งปีในปริมาณที่สูงก็คือบังคับป้อนพวกเป็ดและก็ห่าน ใช่แหละครับ อันนี้คือสิ่งที่สร้างการโต้แย้งเกี่ยวกับฟอร์กราที่พวกเราจะมาดูกันในหัวข้อต่อไป แล้วเพราะว่าขบวนการผลิตฟอร์กรานี้ใช้แรงงานค่อนข้างสูง ฟอร์กราก็จะมีราคาสูงถึง 2,400 บาทต่อปอนด์ ถ้าเราลองไป search ออนไลน์ดูสำหรับรูปบังคับป้อนของเป็ดและก็ห่าน มันจะมีรูปบางรูปที่แย่จริงๆครับ ไม่ว่าจะเป็นหลอดที่ถูกสอดเข้าไปในปากของนกเพื่อบังคับป้อนอาหาร จะงอยปากที่แตกแล้วก็หัก ถูกขังในกรงเล็กๆที่ไม่มีที่ยืนและถูกบังคับป้อนอาหารทั้งวัน เลือดออกมาจากจมูกแล้วก็อ้วกออกมาจากปาก การบังคับป้อนนกนี่มันเป็นอะไรที่แย่จริงๆครับ คนก็เลยมักจะเปรียบเทียบมันกับการผลิตหูฉลาม แล้วบางครั้งตอนนกมีอาการกลัวมันก็จะ hyperventilate หรือว่าหายใจระบายเข้าแล้วก็ออกอย่างรวดเร็ว คล้ายๆเหมือนตอนมนุษย์มีอาการกลัว แล้วตอนนี้ประเทศที่ได้แบนการผลิตและก็บริโภคของฟอร์กราก็มีอินเดียแล้วก็ออสเตรเลีย แล้วก็ทางรัฐแคลิฟอร์เนียในสหรัฐอเมริกา แล้วก็เริ่มต้นในปี 2022 รัฐนิวยอร์กในสหรัฐอเมริกา แต่ว่าในทุกๆเรื่องและก็การโต้เถียงมันก็มักจะมี2ด้าน สมาคมผลิตฟอร์กราที่หนึ่งที่มีชื่อว่า Catskill Foie Gras Collective ก็กล่าวหาว่าการแบนฟอร์กรานั้นมันไม่ยุติธรรมโดยเหตุผลดังต่อไปนี้ สมาคม Catskill ได้บอกว่าการบังคับป้อนของเป็ดและก็ห่านนั้น มันไม่ได้สร้างความหวั่นกลัวหรือว่าอันตรายให้กับเป็ดและก็ห่าน แต่ว่านกพวกนี้มันยินดีที่จะถูกบังคับป้อนด้วยซ้ำไอ้พวกรูปออนไลน์นั้นมาจากฟาร์มคุณภาพไม่ดี ในฟาร์มที่คุณภาพดี พวกเป็ดกับห่านนั้นจะวิ่งมาหาหลอดที่บังคับป้อนอาหาร แล้วก็เอามันเสียบเข้าไปในปากเอง เหตุผลที่2ก็คือพวกเป็ดและห่านนั้นถูกสร้างมาไม่เหมือนสัตว์อื่น มันเป็นธรรมชาติที่คอของมันและก็ตับของมันจะสามารถรับอาหารในปริมาณที่สูงได้ เพราะถ้ามันไม่ธรรมชาติ เป็ดและก็ห่านก็น่าจะเสียชีวิตหลังจากมันโดนบังคับป้อนอาหาร แต่ว่านกพวกนี้จะไม่เสียชีวิต แล้วมันจะสามารถเก็บไขมันส่วนเกินได้ในตับของมัน แล้วเหตุผลที่ 3 สมาคมแคสกิลได้กล่าวหาว่าการฟาร์มฟัวกรา มันไม่ได้แตกต่างอะไรมากจากการฟาร์มไข่ไก่หรอกครับ ในขบวนการผลิตไข่ไก่ ไก่ก็จะถูกบังคับป้อนอาหารไปเรื่อยๆ เพื่อจะผลิตไข่ไปเรื่อยๆ แล้วเมื่อไก่มันไม่สามารถผลิตไข่ได้แล้ว มันก็จะถูกส่งไปเฉือนเพื่อผลิตเนื้อไก่ แล้วถ้าพวกเราเอามันมาเปรียบเทียบกับขบวนการผลิตฟัวกรา มันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากหรอกครับ แต่ว่าทำไมการผลิตและการบริโภคของฟัวกราจะถูกแบน แต่ว่าการผลิตและการบริโภคของไข่ไก่จะไม่ถูกแบน คุณมีความคิดเห็นยังไงไหมครับ คุณคิดว่าการแบนของฟัวกรานั้นมันถูกต้องหรือว่าไม่ถูกต้อง อย่าลืมมาบอกกันในคอมเมนต์ด้วยนะครับ แล้วถ้าคุณได้เรียนรู้อะไรใหม่ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ เราจะได้สร้างวิดีโอแบบนี้ไปเรื่อยๆ ขอบคุณที่ดูจนจบ และราตรีสวัสดิ์ครับ